สวัสดีค่ะซาร่าเยอรมันนะ วันนี้ซาร่าเอาคลิปง่ายๆมาอีกแล้วนะซาร่าเยอรมันชาแนลนะกดติดตามให้ซาร่าด้วยแล้วกดไลค์ให้ซาร่าด้วยนะคะเนาะเพื่อให้เป็นกำลังใจซาร่านะ เนาะวันนี้ซาร่าจะทำ อาหารง่ายๆอีกแหละไม่รู้จะทำอะไรกินแล้วก็ที่นี่ออก ค่อนข้างอากาศเย็นนะคะ เนาะก็อากาศจากที่ เดือนนี้นะจริงๆแล้วที่เยอรมันเขาต้องติดลบนะคะติดลบสัก15 10 20อะไรอย่างเงี้ยติดลบนะคะแล้วก็จะมีหิมะเดือนจริงๆเดือนกุมภาพันธ์ของยุโรปนะ เขาจะมี หิมะเยอะที่สุดเลยนะคะ ในสมัยก่อน20กว่าปีที่แล้วที่ซาร่ามาใหม่ๆนะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเวลาซาร่ากลับมาจากเมืองไทยแล้วโอ้ยหิมะจะตกถึงเลยเข่าอีกนะเมื่อ20ปีที่แล้วหรือ15ปีที่แล้วนะจาก15ปีที่แล้วก็ได้เนาะนั่นแหละก็ หิมะนี่จะถึงเลยเข่าอีกนะแล้วก็จะทำงานโอ้ยตักหิมะกันเหนื่อยเหนื่อยนะทั้งวัน เดี๋ยวอีก2ชั่วโมงต้องตักเดี๋ยวอีก1ชั่วโมงต้องตักอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดหิมะตกเยอะๆแล้วก็นั่นแต่ตอนนี้นะคะที่เยอรมันและที่ทั่วยุโรปเลยนะหิมะไม่มีนะคะแล้วก็ปกติเนี่ยจะติดลบแต่ตอนเนี้ย อากาศของที่นี่นะคะ8หรือ9องศาแล้วก็พรุ่งนี้วันเสาร์ แล้วก็วันพรุ่งนี้จะเป็น10ขึ้นไปนะคะแล้วก็วันเสาร์เนี้ยจะเป็น13 14องศาซึ่ง ไม่มีเลยนะไม่มีเลยนะคะนานนานที่จะเจอทีแต่ปีนี้รู้สึกว่าจะค่อนข้างอากาศค่อนข้างที่จะอุ่นนะที่ยุโรปนะคะ ที่หิมะไม่มีนะคะอุ้ยดีใจมากที่หิมะไม่มีไม่ต้องทำงานตักหิมะเหนื่อยนะเหนื่อยนะคะแล้วก็วันนี้ซาร่าจะเอาคลิปง่ายๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะคะเพราะว่า เสียงนี่ยังไม่ดีขึ้นแล้วตอนนี้อยากให้ตัวเองคอตัวเองหายนะคะเสียงมันยังแหบๆนะเลยวันนี้ซาร่าก็จะพามาผัดขิง นะคะผัดขิงสดนะอันนี้ซาร่าผัดไปแล้วนะผัดขิงใส่หมูนะนี่ขิงขิงขิงนะจ๊ะขิงนะจ๊ะผัดกับหมูนะ คะซาร่าผัดไปแล้วเนาะต้องขอโทษกับเพื่อนๆทีเนาะแล้วก็มีส่วนผสมอะไรบ้างเนาะ นี่นะคะ มีเห็ดหูหนู แล้วก็หอมใหญ่ แล้วก็พริกปาปริก้าพริกหวานนะ แต่งสีสันให้สวย แล้วก็ต้นหอม ต้นหอมที่เยอรมันเนี่ยเขาจะต้นใหญ่นะ ต้นใหญ่อย่างนี้เลยนะเพื่อนๆเนาะ ไม่ใช่เห็นอย่างนี้บอกโอ้ยหอมญี่ปุ่นนะ คนไทยไม่ใช่ทั่วยุโรปหรืออากาศที่เมืองหนาวนะ ต้นหอมเขาจะมีลักษณะใหญ่อย่างนี้เลยนะ แล้วก็ต้นอีกต้นใหญ่กว่านี้นะคะ ซึ่งโอ้ยตรงนี้เขาจะใหญ่ อันนั้นคือต้นกระเทียมกระเทียมของฝรั่งเขาจะออกกลิ่นกระเทียมเลยนะ แล้วก็เอาไปต้มซุปต้มอะไรเนี่ยแทนกระเทียมได้เนาะ อย่างอันเนี้ยก็คือผัดหรือใส่ต้มจืดหั่นชิ้นเล็กๆเงี้ย คนไทยเนาะต้องใส่กินเนาะนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูนะ นี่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 มา เดี๋ยวเราผัดขิงกันนะเพื่อนๆ เพราะว่าซาร่าจะผัดขิงเผื่อตอนเช้าๆ หรือกินข้าวต้มตอนเช้าเงี้ยนะคะ ก็จะได้กินคล่องคอเนาะผัดขิงกินทั้งอาหารทั้งข้าวสวยและข้าวต้มก็ได้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาผัดกันเลยเนาะมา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 เจอกันค่ะ เอาล่ะเนาะนี่เราผัดเอาขิงใส่ไปแล้วนะ แล้วก็เราทำหมูสามชั้นนะพอดีซาร่าไม่ได้ซื้อหมูมาก็เลยมีหมูสามชั้นในช่องฟิตนะทีนี้คือของที่เนี่ยมันต้องแช่ช่องฟิตเนาะแล้วก็คือเราเก็บถนอมอาหารเอาไว้นะเพื่อนๆเนาะนี่ขิงก็สุกแล้ว แต่ตอนนี้เราต้องมาผัดไอ้นี่กันเลยนะเห็ดหูหนูใส่ไปเลยนะคะเห็ดหูหนูเนาะใส่ไปเลย เห็ดหูหนูนะคะ ที่ยุโรปเนี่ยตอนนี้เขากำลังเก็บเห็ดหูหนูกันนะเพื่อนๆ เพราะตอนนี้มันรู้สึกอะค่อนข้างจะอุ่นแล้วเนาะนะเห็ดหูหนูไปเลยนะคะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้เห็ดหูหนูมันสุกนะแล้วก็พอดีเนี่ยน้ำมันหอยของซาร่ามันหมด แล้วตอนนี้ซาร่าขอล้างขวดเนาะเอาน้ำใส่ไปซาร่าไปล้างขวดมานะเราต้องใส่น้ำอยู่แล้วเนาะเราล้างขวดเลยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่เต้าเจี้ยวอีกหน่อยเนาะเพื่อนๆ ต้องใส่เต้าเจี้ยวนะเพื่อนๆ มันถึงจะหอมอร่อยนะ ผัดไม่ได้เลยนะ นะคะ จริงๆแล้วซาร่าลืมเอาผัดไปตั้งแต่แรกนะเต้าเจี้ยว แต่นี้ไม่เป็นไร เราผัดกันอยู่เนาะ ใส่เต้าเจี้ยวไปเลย จะได้หอมๆนะคะ ใส่เต้าเจี้ยวไปแล้วเนาะ ปั่นหน่อยนะเพื่อนๆ อันนี้เราต้องการให้ ผัดเห็ดหัวหนูมันสุกอะค่ะ เลยเราใส่น้ำไปนะ ถ้าเกิดเราไม่ใส่น้ำเนี่ย มันก็จะไหม้นะ เราจะต้มเห็ดหูหนูให้สุกไปเลยเนาะ เราซาร่าต้องการให้เห็ดหูหนูมันสุกนะ มาเดี๋ยวมาเจอกันเพื่อนๆเนาะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราเริ่มมานะ อันนี้ก็ได้ที่แล้วเนาะ เนาะ เห็ดหูหนูได้ที่แล้ว แล้วขิงก็ได้ที่แล้วนะ ก่อนแรกมันเดือดเดือดนี้นะ ของที่จะใส่ซีอิ๊วดำนะ ต้องให้กระทะร้อนๆและเดือดๆนะคะ เพราะว่าจะได้กลิ่นซีอิ๊วดำเนี่ยเขาจะไม่เหม็นนะ นะคะ ดูซิสีพอใจยัง มันต้องใส่ซีอิ๊วดำหน่อยเนาะ แต่งสีนะคะเพื่อนๆเนาะ ที่บ้านซาร่าขายอาหารนะ ขายข้าวแกงนะ ทำมาตั้งแต่เด็กๆเนาะ รุ่นพ่อรุ่นยายนะ เอ้ยรุ่นแม่รุ่นยายนะคะ ขายมานะ รู้แล้วว่าขายแถวไหนนะคะ ขายอยู่ที่สะพานควายนะคะ ใส่เลย ตอนนี้เราสีโอเคแล้วนะ ใส่เลยนี่ ใส่ ฝาเขียวนะ แล้วก็น้ำมันหอยหน่อยนึง กะเอานะซาร่าตวงไม่เป็นนะคะ ไม่เคยตวงนะทำอาหารตวงไม่เป็นนะ แล้วก็รสดีนะจ๊ะ แล้วก็น้ำตาลทราย นะ ทรายนะสักช้อนหนึ่งเนาะเพราะว่าผัดเยอะนะซาร่าไม่เอาติดหวานนะ นะคะ นี่ สีสวยแล้วเอ่ยเนาะแล้วเราก็ นี่ไปเลย ใส่นี่ไปเลยนะ นี่หอมใหญ่ นะใส่ไปเลยนะคะ มาเดี๋ยวค่อยดูหอมใหญ่เสร็จนะ เอาละค่ะ มา ตอนนี้ซาร่าเสร็จแล้วนะ ตอนนี้เราก็ใส่พริกหอมไปเลยนะ ที่นี่เขาเรียกปาปริก้านะ ที่บ้านเราเรียกพริกหวานนะ แล้วก็ใส่ต้นหอมไปเลยนะ น่ากินไหมเอ่ย นี่เพื่อนๆดูสิ เนาะ รสชาติชิมแล้วนะ โอ้ เป๊ะเลย นี่ที่บ้านซาร่าทำขายก็หน้าตาแบบนี้เลยนะ แต่ว่าเขาจะใส่ขิง ขิงจะเยอะกว่าหน่อยนะ พอดีซาร่าเอามาจากเมืองไทย มีอยู่แง่เดียวนะเพื่อนๆ เนาะ ก็ทำแค่แง่เดียวเนาะ นี่ เป็นไงเพื่อนๆ สีเขียวสีสวยดีเนาะ ปิดไฟจ้า เสร็จแล้วนะคะ เอาละค่ะ เสร็จแล้วเนาะ ผัดขิงของเราเนาะ แล้วร้อนเลยนะจ๊ะ เนาะ นี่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  เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเนาะ ตักใส่จานกันจ้า นี่ เรามาตักใส่จานกันเนาะ ผัดขิงหมูนะคะ นี่ น่ากินไหมเอ่ย เนาะ ไป เดี๋ยวลองดูกันเนาะ เอาละค่ะ เราเสร็จแล้วนะ ผัดขิงนะคะ นี่ผัดขิงหมูนะคะ นี่ทำสไตล์ซาร่านะ ผัดง่ายๆนะ ที่บ้านซาร่าขายข้าวแกงเนี่ย ซาร่าก็ผัดเหมือนที่บ้านทำนะ ผัดง่ายๆ ไม่ต้องอะไรเยอะแยะนะ อร่อยอร่อยเนาะ นะคะ นั้นเดี๋ยวซาร่าขอฝากคลิปนะคะ เนาะ เราจบคลิปเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ นะคะ มามามากินข้าวกันจ้า กินข้าวกันมา กินผัดขิงหมูกัน ผัดขิงหมู ผัดขิงสดๆเลยนะคะ นี่ขิงเรามาจากเมืองไทยนะ แต่ตอนนี้เราอยู่เยอรมันนะจ๊ะ งั้นโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย เนาะ เจอกันคลิปหน้านะคะ มีอะไรง่ายๆก็จะมาฝากกันอีกเนาะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ